Murad ถูก buff มาโหดขึ้นขนาดไหนครับพี่ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปดูแนวทางการเดินเกมของ Murad ใน patch ปัจจุบันที่เจอกับตัวละครแก้ทางอย่างโอเมน วิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมจะเป็นแบบไหน รูนในเส้นพลังแฝงจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเดินเกมของ Murad ใน patch ปัจจุบันที่ถูก buff ขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แต่อย่างแรกต้องบอกก่อนที่เสียงผมเป็นแบบนี้เนี่ยพอดีเมื่อวานไปงานโปรลีกเปิดตัวมานะครับแล้วก็กลับมาปุ๊บก็ไอรัวๆเลย ก็เลยพยายามที่จะ save เสียงไว้นะครับ พูดโทนประมาณนี้จะไม่ได้ไอบ่อยนะครับโอ้เปิดมาโดนทักซื้อยาคุยเลยนะครับอ่ะอย่างแรกครับ การเล่น Murad ส่วนใหญ่ถ้าเริ่มเลนบนผมจะไปเช็ค buff บนเริ่มเลนล่างผมก็เช็ค buff ล่างนะครับเราสามารถไปเช็คได้แล้วก็บอกเพื่อนครับเพื่อนจะได้ปลอดภัยเวลาเล่น แล้วก็ในจังหวะที่เจอ offlane เป็นตัวละครที่แพ้ทางเราเช่นโอเมนเวลหนึ่งถึงเวลสามมันแพ้ทางเราเราสามารถที่จะกดดันได้ครับด้วยการใช้ skill หนึ่งพุ่งให้โดนนะครับพุ่งโดนปุ๊บแล้วก็ตีพุ่งโดนปุ๊บแล้วก็ตีนะครับมันจะเป็น stun ตี stun ตีประมาณนี้ไปผมเรียกหนึ่งแจะ stun ตีนะครับหนึ่งแจะหนึ่งแจะอ่า แล้วก็หลังจากเคลียร์ creep เสร็จกดดันอะไรเสร็จก็พยายามที่จะแบบพุ่งตีไกลๆนะครับ skill หนึ่งตีกับ skill หนึ่งตีกับอะไรเงี้ยนะครับใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เจ็บเองนะครับทำไงก็ได้ให้เขาแบบเล่นกับเรายากที่สุดอะ โอเมนตัวนี้เน้น objective นะคิดว่าตัวเองแบบตีรัวๆแล้วจะได้ objective ครับก็เลยเนี่ยมาสั่งสวนครับสั่งสวน พุ่งตีแม่งไม่ตายอ่ะโอเค flick ครับ ได้มาหนึ่งตัวครับ อย่างที่บอกโอเมนเวลหนึ่งถึงเวลสามสู้ Murad ไม่ได้อยู่แล้วถ้า Murad แบบไม่ได้เดินโง่ๆเข้าไปเขาตีนะครับ ประมาณนี้ หลังจากเคลียร์ creep เสร็จ wave ยังไม่มาอะไรนู่นนี่นั่นเราสามารถ warp กลับบ้านไปดีเลียดแล้วก็มา fight ใหม่ได้นะทุกคนนะไม่ต้องแบบโอ้โหรอ creep มาแล้วแบบยืน fight ยืนอะไรนะครับแบบก่อนเวลเขาเรียกว่าก่อนสองนาทีอ่ะเราสามารถทำตัวให้พร้อมก่อนไปเติม fight ใหญ่ได้สำหรับ Murad หรือว่า offlane หลายๆตัวนะครับแล้วก็เวลหนึ่งถึงสามอย่างที่ผมบอกในทุกคลิปเลย offlane ไม่ควรนะครับที่จะไป tag wave creep เลนกลางไม่งั้นเนี่ย mage ไม่สี่ไม่มี ultimate แล้วมันจะบวกยากนะครับมันจะแบบ สู้ objective ใหญ่กับชาวบ้านเขาไม่ค่อยได้ผมก็เลยเนี่ยรอเราสี่แล้วค่อยไปเติมนะครับเราสี่ถ้า mage ฟาร์มเป็น mage ก็จะสี่ครับ แล้วเนี่ยหลังจากสองนาทีนะครับสองถึงแปดนาทีเราสามารถที่จะ warp ไปเลนกลางได้เอ้าทำไม mage ไม่สี่วะ เกิดอะไรขึ้นวะ mage เราอาจจะไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่มั้งครับ จริงๆมันมีวิธีทำให้ mage สี่ แล้วนะอันนี้แบบ creep กลางดูดกลางแล้วมันก็ยังไม่สี่อีกนะครับแปลกอยู่ ไม่ไปโซนที่อื่นด้วยครับ mage เราโอเค ก็ถือว่ากดดันไหมครับ Murad เป็นตัวละครที่อย่างที่เห็นแนวทางการเล่นผมประมาณนี้เดี๋ยวค่อยแนะนำ combo แบบง่ายๆนะ เอาจริง combo ง่ายสุดก็พุ่งหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งพุ่งหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งกด skill สองระยะ ulti ตุดๆๆๆๆไปนะครับในตอนที่ยังไม่มีลด cooldown ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะพอถ้าลด cooldown ถึงสามสิบเอ้ามึงมาไงเนี่ย ลด cooldown ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราสามารถที่จะแบบ เก็บ stack สกิลหนึ่งได้ง่ายๆ ก็คือพุ่งๆกับเงา แล้วก็รอสกิลหนึ่งรีมาแล้วก็พุ่งพุ่งแล้วก็ ulti เต็มแล้วก็ฟันจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กจิ๊กไปนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อมาผมแนะนำเทคนิคง่ายๆแล้วกันสำหรับการกดดันเลนถ้าเจอโอเมนหลังจากเลเวลสี่นะครับเทคนิคนี้อย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าโอเมนนิสัยไอคนเล่นน่ะแม่งเป็นยังไงนะครับคือถ้ามันเป็นคนที่รอเราเปิด ulti แล้วค่อยจับเพราะมันเป็นเทคนิคที่ง่ายที่สุดครับถ้า Murad เปิด ulti แล้วโอเมนดึงสกิลหนึ่งจับด้วย ulti โคตรง่ายแต่ครับถ้ามันรอเรา ulti เราไม่ต้องทำอะไรเนี่ยพุ่งไปสกิลหนึ่งสกิลหนึ่งติด stun ตีหนึ่งทีแล้วกดสกิลสองพุ่งออกมาสกิลหนึ่งสกิลหนึ่งตีหนึ่งทีกดสกิลสองออกมาหรือบางทีถ้าแบบมันเริ่มชินกับไอการที่เราแบบพุ่งพุ่งตีสกิลสองแล้วนะครับเราอาจจะพุ่งพุ่งแล้วออกมาแม่งเลยเนี่ย <laughs> มันรอจะจับเหรอครับ อย่างที่บอกนะเราอาจจะพุ่งพุ่งแล้วก็แบบถอยพุ่งพุ่งถอยหรือพุ่งพุ่งตีกดสกิลสองถอยอะไรเงี้ยทำให้มันแบบไม่ค่อยรู้นะครับว่าเราเนี่ยจะมาไม้ไหนนะครับเราจะแบบหลบยังไงเราจะวิบวับปุ๊บปั๊บอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็หลอกไปเรื่อยๆมันจะได้แบบไม่กล้าดึงไม่กล้าจับไม่กล้าใช้สกิลนะครับประมาณนี้อันนี้ก็พูดตรงๆว่าขึ้นอยู่กับ skill play ด้วยในการกดดันโอเมนที่เป็นตัวละครที่ชนะทางเรานะครับ เราก็ต้องรู้ว่าเอาง่ายๆต้องรู้นิสัยใจคอคนที่แม่งยืนเลนกับเรา ว่าเป็นสายแบบเจอหน้าแล้วจับเลยหรือเปล่าหรือเป็นสายรอดึงนะครับต้องต้องโดนก่อนบอกง่ายๆต้องโดนก่อนแต่อันนี้ผมฆ่าเขาไปสองตัวแล้วไงหรือว่าตัวนึงวะไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้นะครับ <coughs> สามคิวมาจากอะไรวะน่าจะเล็งหนึ่งแล้วก็โอเมนสองมั้งเออประมาณนี้ อันนี้ก็รอครับรอเข้ามาครับพุ่งแจ๊ะเอาแม่งฟิกเฉย <laughs> กูจะบ้าครับกูจะรั่ว รอเดินมาเหลี่ยมพุ่งแจ๊ะแม่งฟิกโยกเฉย รีเฟกวัยรุ่นหรือมันจะไปฆ่าคิกซี่ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ จังหวะนี้ผมไม่กลับเลนนะเพราะว่าโอเมนมันโผล่ล่างแล้วแบบเราไม่น่าทันครับโอ้โหกูเจอลิงดักด้วย จังหวะนี้ไม่ได้กลับเลนกะจะแบบแลกกับแลกเลนแต่ไอ้ mage ไม่ใช่ mage ดิโรมิงเขาดันมาป่าเขาดันมานะครับก็เลยเกือบตายไปกู เจ็บก็แค่กลับบ้านไปรีเลียดครับแล้วมาใหม่ฮะ อย่างที่เห็นนะการเล่นโอเมนมันไม่ได้ยากนะทุกคนก็แค่ เคลียร์ wave creep เดินเติมเลนเคลียร์ wave creep เดินเติมเลนจังหวะไหนบวกได้เราก็บวกจังหวะไหนบวกไม่ได้เราก็แค่ไม่บวกก็แค่หนีไปทำ wave ทำอะไรไปนะครับ damage ของเราเนี่ย อาจจะดูไม่ได้เยอะถ้าในมุมมองของคนที่เล่นเองอะนะส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามุมมองคนที่โดนพุ่งโดนสับอะ มันก็น่ารำคาญอยู่แหละนะครับ พุ่งไปเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ โอเมนเดี๋ยวเขาวิ่งมาพุ่งมาจับผมนะใครที่เล่นโอเมนผมแนะนำนะเจอ Murad ดึง skill หนึ่งก่อนจะชัวร์กว่าถ้าคุณไม่เซียนนะครับถ้าไม่เซียนดึงหนึ่งแล้วค่อย ulti ง่ายกว่า ท่าเซียนท่าเซียน พุ่ง skill หนึ่งบวก flicker ครับสามารถที่จะเพิ่มระยะในการเข้าทำได้แล้วก็มันพา damage ของ skill หนึ่งไปได้ด้วยเหมือนเมื่อกี้ พุ่งบวก flicker นะครับแบบจึ๊บไปหนึ่งที จังหวะพวกนั้นใช้ในเขาเรียกว่าการไล่ล่าแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยใช้ในการหนีสักเท่าไหร่ flicker ของ Murad นะ พุ่งแจะพุ่งแจะพุ่งแจะครับ จริงๆไม่มีอะไรมากเลยปรับมาใหม่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ skill หนึ่ง stun เหมือนเดิม skill สองวิ่งชนขอบแล้ว damage แรงขึ้นมากระจิ้งเดียวนะครับนิดเดียวจริงๆ ulti ก็ยังเป็นการสับเหมือนเดิม แต่ ulti เนี่ย เนี่ยจังหวะที่เราจะกลับดาบมาเนี่ยใครเล่นโอเมนอ่ะดึงจังหวะนั้นยังไงก็ติดครับ จังหวะดาบสุดท้ายที่เหมือนกับไอ้ Murad มันจะพุ่งกลับเงาอ่ะนะครับแบบฟรึบเนี่ยดึง skill หนึ่งยัด ulti ยังไงมันก็ตาย <laughs> ทำอะไรไม่ได้หรอกนะครับ Murad ตัวละครมันค่อนข้างจะชัวร์อยู่แล้วครับเวลาเปิด ulti มันหนีไม่ได้ครับใน rank สูงผมก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยจะหยิบมันสักเท่าไหร่แล้วช่วงนี้นะครับแล้วก็มันจะโดนแบนในคอนต้นแต่ใน rank ที่แบบ supreme บวกบวกเจ็ดสิบแปดสิบดาวอะไรเงี้ย Murad เปิดมาก็คนไม่ค่อยกลัวครับเพราะว่าแบบเปิดเขาเรียกว่า stun ตอนมัน ulti เสร็จเป็นทุกคนนะครับก็โดนรัวๆครับโดนแบบปั๊มเลยอะเพราะมันไม่สามารถที่จะหนีได้นะครับยิ่งเจอตัวละครที่หนักกว่าโอเมนก็คือฉีพุ่งมาปุ๊บผลักเสร็จปุ๊บต่อยติดกำแพงอัดตักตักตับตับตับต่อให้รองเท้ากันซีซีแล้วก็ตายอยู่ดีครับเราบาง <laughs> แล้วเล่น Murad จะให้ไปออกเกาะสะท้อนก็ไม่ใช่ถูกไหมเออเพราะงั้นก็ลองดูครับ ใครอยากเล่น Murad ที่แบบช่ำๆไป rank สูงคุณอาจจะลำบากขึ้นนิดนึงแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะถ้าคุณช่ำพอมันเล่นได้นะครับแต่แค่อึดอัดเวลาที่แบบเปิด ulti แล้วโดนขัดทุกดอกอะไรเงี้ยนะครับขัดทุกดอกบอกเพื่อนรักอะไรเงี้ยก็ไม่ไหวนะ แล้วก็การเล่นเห็นปะผมแทบที่จะไม่ได้ไปบวกเลยเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนผม <laughs> ไม่เคลียร์เลน ผมก็มาเคลียร์ไม่เป็นไรชิวๆ แต่เวลาเล่นผมจะหลอนๆนิดนึงนะคือจะไม่ไม่เปิด ulti สับอะ เพราะส่วนตัวเราคิดว่าเราจับได้ถ้า Murad ยืนสับโง่ๆใส่หน้าเรานะครับเราก็เลยไม่ไปยืนสับโง่ๆใส่หน้าเขา เรารู้ว่าเราทำอะไรแล้วเราโดนเราก็แค่อย่าไปทำแค่นั้นเองครับ แต่ถ้าคุณเล่นใน Diamond ผมก็ว่าเจอหน้าโอเมนคุณก็สับๆไปเถอะมันคง <laughs> มันคงไม่ทำอะไรคุณหรอกอันนี้ความคิดผมนะเออเขาคงไม่ทำอะไรคุณหรอกถ้าแบบเล่นใน Diamond หรืออะไรแบบนี้แหละแต่ถ้าคุณเล่นใน Supreme คุณเล่นใน Overlord สี่สิบห้าสิบดาวช่วงนี้นะครับ Supreme ช่วงเนี้ย ไม่แนะนำให้ไปสับต่อหน้า
ผมขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้งานจริงมากกว่า หนึ่งแสน คนครับ คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม Rov วันนี้เพียงแค่ใช้ Open ไอ ดี คุ้ม สี่ ต่อเลยนะครับ หนึ่ง ครับ ส่วนลดจัดเต็ม สอง ได้รับ Clever Coin ในทุกๆ ยอดเติม หนึ่งร้อย บาท สาม ครับนำโค้ดของผม Jayop ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นอีกนะครับ คุ้มที่ สี่ นะครับ กิจกรรมฉลองครบ หนึ่งแสน ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกจุกๆ มูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาทครับ เปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay ครับ สุดท้ายนี้สำคัญสุดๆเลยนะครับ ตอนเติมครับ อย่าลืมครับใส่โค้ด Jayop เข้าไปเขาจะได้รู้มาจากผมครับ และจะได้จ้างผมต่อนะครับ นี่สำคัญมากๆนะครับสำคัญกับปากท้องผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปดูในเกมกันเลยครับ
เพราะสับต่อหน้าไงคุณก็ตายเองครับ ผมพยายามพุ่งเข้าไปแล้วแบบ กด skill สองแล้ว ulti จริงๆน่าจะแบบเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้น่าจะแบบพุ่งบวก flicker แล้วก็ยัด ulti แม่งไปเลย ตีเสร็จยัด ulti น่าจะจบ ขโมย creep แบบสวยๆ แล้วรองเท้าที่ออกเนี่ย ถ้าเจอ stun เยอะๆ ให้เปลี่ยนเป็นรองเท้ากัน ซี ซี นะครับ ส่วนลด cooldown ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ออกพวกลองกินุส ดิมินิช แล้วก็ในส่วนของมุรามาสะไปก็ได้นะ มันก็มีลด cooldown เหมือนกันนะครับ แต่เกมนี้ผมไม่ได้ออกนะ บอกกัน เกมนี้ผมยังไม่เจอความอันตรายหรือว่าความรู้สึกโดนคุกคามจากโอเมนเลย <laughs> เลยแบบเออยังเล่นเซตแบบนี้อยู่ แต่โอเมนเขารวยสุดเหรอวะนะทีมเขาอะไรกันครับเนี่ย แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้ยุ่งอะไรกับเขาสักเท่าไหร่นะ เราก็แบบตีเขาแล้วก็ถอยตีเขาแล้วก็ถอย first blood เขาแล้วก็ฆ่าเขาในเลนแค่รอบเดียวเองมั้ง เออ มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ จังหวะเนี้ย คือถามว่าหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมพี่วิ่งอ้อมไม่วิ่งตรงๆนะครับ บางทีถ้าเจอลิงมันแบบ จ้องจะเซ็ตหย่อคุณอะบางทีมันดักแล้วก็ทุบเรากลางพุ่มนะครับ มันหายตัวทุบปั๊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 บแล้วก็ตายแล้วครับ รองเท้าลด cooldown ด้วยตายง่ายซะด้วยเกมนี้ หน้าที่ของเราเพื่อนแม่งไปออกันเลนบนอย่างเดียวอะนะครับ เราก็ ง่ายๆครับ เคลียร์ wave เคลียร์ wave ให้เพื่อน จบ จบเจ้าไม่เล่าลือ แค่นั้นนะครับ วนไปเรื่อยๆนะครับ ลด cooldown เราถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ง่ายๆ พุ่งๆถอย พุ่งๆถอย แต่ถ้าลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แนะนำให้พุ่งฟัน พุ่งฟัน skill สอง แล้วก็กลับเงา แล้วก็รอเก็บ stack นะ บางที stack มันรี เขาเรียกว่า cooldown skill หนึ่งอะ มันรีมาแบบเร็วเกิน ถ้าลด cooldown แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะ แนะนำให้แบบสัก สามสิบห้า สี่สิบ มันจะแบบพุ่งกลับ skill หนึ่ง แล้วแบบได้ตีได้ skill สองเล่นหน่อย ใครที่ไม่เข้าใจตรงนี้ก็อาจจะไม่เข้าใจนะ แต่ใครที่เข้าใจก็เข้าใจแหละ ผมก็อธิบายลึกไม่ได้ พูดแล้วจะไอ <coughs> เขาง่ายๆ skill หนึ่ง Murad อ่ะ มันจะแบบเก็บ stack อย่างที่บอกเก็บปุ๊บปุ๊บกลับปุ๊บปุ๊บกลับได้หลังจากลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ แต่มันต้องกดเร็วมากครับ ลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเลยแนะนำว่าให้ลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ท่าเซียนท่าเซียน ulti flicker นะครับ พอเขาใกล้ตายก็แบบ flicker โยกไปได้ คือจริงๆเราสามารถ flicker เปลี่ยนวิถีได้ด้วยนะ โอเมนแม่งหลอนผมรู้ว่าอะไรวะเนี่ย จับไม่โดนสักดอกเลยเพื่อน โอ้แต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Murad ก็คือ skill หนึ่งมันใช้ mana น้อยครับทุกคน เนี่ยดูดิ แต่ skill สองใช้เยอะอยู่นะสำหรับผมอะ skill หนึ่งแม่งใช้โคตรน้อยอะ mana ใช้ได้อีกแล้วมั้งเนี่ย ถ้ามีข้อหนึ่งเนี่ย แต่ skill สองแม่งแบบเปลือง mana จัดอะ อะไรนะอยู่ๆหิวอาหาร หิวอาหารภาคอีสานเฉย หิวลาบเฉย งงอะไรของเขาวะเนี่ย กินได้ไหมน้ำตก กูกินด้วยคนดิ กูกินลาบก้อยด้วยคนดิแต่เจ็บคออยู่กินได้ไหมเนี่ย <coughs> พูดถึงลาบอยากกินเลย เสียงผมแบบนี้เป็นยังไงบ้าง ใครที่ดูอยู่ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ พอดีว่ากลายเป็นคนสุภาพ วันนี้กลายเป็นคนสุภาพ พูดน้อยลงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ ผมไม่ทำอะไรนะ ผมเคลียร์คีปอย่างเดียววันๆ งานการไม่ทำวันๆรำอย่างเดียวนะ รำดาบ รำดาบ พยายามเล่นให้ตัวเอง safe อะทุกคน ถ้าดูว่าจุดไหน safe ก็เล่นจุดนั้นก็ได้ พุ่งเก็บ stack กับเงา พุ่งพุ่งเก็บ stack กับเงา แล้วก็รอมาฟัน วน stack ไปเรื่อยๆ นะครับ อ่ะ ลืมบอกไปอีกอย่างนึง ถ้า stack Murad ครบ นอกจากจะใช้ ulti ได้แล้ว มันจะเจาะเกราะแรงขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมทุกครั้งที่ stack ครบมันเลยดูตีแรงจัง เห็นปะ ทุกครั้งที่ผมเปิด ulti ใส่หน้าโอเมน คือผมต้องมั่นใจว่ามันจะไม่กล้าเล่นกับผมนะ ผมเลยเปิด <coughs> แล้วเป็นเพื่อนอยู่ครบห้าอะไรเงี้ย เราจะไม่พุ่งเข้าไปตรงๆนะ ไม่งั้นเราไส้แตกนะครับ ประมาณนี้กับการเล่น Murad ที่ถูก buff มาใน patch ปัจจุบัน ถ้าให้ถามความเห็นผม ผมมองว่าไม่ได้ต่างอะไรเลยครับ กับ patch ที่ผ่านๆมา มันก็แค่แรงขึ้นแบบ damage แรงขึ้นวิ่งชนขอบประมาณแบบร้อยสองร้อยสามร้อยอ่ะ ต่อให้ของตันอ่ะ ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นอ่ะ ให้มากๆเลยห้าร้อยนะครับ ไม่เยอะนะครับ ส่วนตัวผมไม่เยอะ ประมาณนี้ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อ่าโอเคครับผมก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมมาแนะนำในส่วนของเซตรูนไอเทมพลังแฝงให้ทุกคนได้ดูก่อนเลยแล้วกันว่าเราเซตเป็นอะไรยังไงประมาณไหนบ้างนะครับก็ในส่วนของพลังแฝงเนี่ยง่ายๆเลยครับผมจะเซตเป็นแบบนี้ก็คือแรงที่สุดของ Murad จะเป็นเซตนี้นะครับส่วนใครที่คิดว่าเล่น Murad แล้วมันใช้ mana เยอะเปลือง mana อยากจะเด้ง mana รัวๆไม่ค่อยกลับบ้านอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นเซตนี้ก็ได้นะครับก็คือ Recovery Plus นะครับแล้วก็การ Slinger เซตนี้เนี่ย damage ก็จะลดลดทอนลงมานิดหนึ่งนะครับในช่วง late game แต่ว่ามันก็จะเล่นง่ายๆทั้งเกมมากดรีเลือดกดรี mana ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอะไรเงี้ยนะครับเล่นได้ง่ายขึ้นแต่ว่าอย่างที่บอกครับถ้าอยากแรงสุดก็เป็นเซต Act of Sacrifice จะได้แรงสุดเนาะเพราะว่าพุ่งสกิลหนึ่งมันก็ได้ Shadow Blade นะครับแล้วก็อันนี้ก็เพิ่ม damage อันนี้ตีครบสาม stack ระเบิดตู้ม damage ก็จะแรง Act of Sacrifice ก็เร่ง damage ให้มันแรงขึ้นแล้วก็ในส่วนของ Holy Verdict เจาะเกราะนะครับมันก็จะแรงทุกช่วงเวลาของเกมเลยนะครับยิ่งออก damage เยอะยิ่งแรงขึ้นด้วยนะประมาณนี้นะครับ rune ครับผมใส่เป็นเซตนี้ เจาะร้อยแบบร้อยไปเลยนะครับ ก็จะเป็น Onslaught Assassinate Dragon Claw นะครับเนี่ย Onslaught Assassinate Dragon Claw ไปนะครับเร่ง damage เนาะ โอ้โหนี้แม่งแบบไอไม่หยุดเลยเดี๋ยวต้องไปอัดเสียงด้วย อ่ะต่อมาครับในส่วนของไอเทมครับจริงๆเราสามารถเล่นได้เอ่อประมาณ สอง เซตแล้วกันนะครับ จะเป็นรองเท้าลด cooldown กับรองเท้ากัน ซี ซี นะครับซึ่งใน rank ที่ไม่สูงมากหรือว่าต่อให้เป็น rank ที่สูงเนี่ยผมแนะนำว่าเราออกเป็นรองเท้าลด cooldown ก่อนก็ได้ แล้วถ้าคิดว่าอีกทีมเนี่ยมันเจ๋งจริงๆมัน stun เราไม่หยุดเลยเราทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆเนี่ยค่อยเปลี่ยนรองเท้าก็ได้นะครับเพราะเปลี่ยนแล้วไม่เสียตังค์ครับหลังจากนั้นครับหลังจากออกรองเท้าเสร็จปุ๊บเนี่ยผมแนะนำว่าให้ขึ้นเป็น Spear of Longinus สำหรับคนที่อยากจะได้ลด cooldown เก็บ stack สกิลหนึ่งแล้วก็กลับสกิลหนึ่งมาแล้วก็ฟันเลยไม่ต้องเก็บ stack อะไรเงี้ยนะครับก็โดยที่ไม่ต้องตีปกตินะครับก็ควรมีลด cooldown ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์วิธีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ง่ายสุดก็เนี่ยรองเท้าลด cooldown Spear of Longinus นะครับเพราะว่าลด cooldown อย่างละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใส่ปุ๊บก็ลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์เราก็จะเทพซ่านะครับแบบไล่ฟันเก็บ stack ไล่ฟันเก็บ stack สบายๆนะครับก็หลังจากออกเซตนี้เสร็จนะครับก็มีลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะหลังจากนั้นเนี่ยผมว่าถ้าอยากแรงเนี่ยให้ออกเป็นดาบแดง เฟเรทูธนะครับได้พลังโจมตีสองร้อยเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยตีแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยก็แจ่มเหมือนกันแต่ว่าระหว่างทางผมใช้ว่าระหว่างทางแล้วกัน ถ้าคุณเป็นคนเล่นแล้วคุณแบบเก็บ stack ไม่ทันเพราะไอ้ลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะถ้าไปเล่นจริงๆอ่ะนะครับมันจะแบบพุ่งๆกลับแล้วต้องรีบรีบกลับอ่ะพุ่งๆแล้วรีบกลับแล้วก็รีบพุ่งต่อพุ่งต่อมันถึงจะเก็บ stack ฟันจุดๆๆๆได้นะครับแต่ในทางกลับกันครับถ้าเราแบบมือช้าไม่ได้มือเร็วขนาดนั้น แนะนำว่าออก Magic Ring มาแค่สามร้อยบาทจะมีลด cooldown มาเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไอ้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยทุกคนมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องแบบรีบโลกแบบกดสกิลหนึ่งสกิลหนึ่งแล้วต้องรีบกดกลับเงาแล้วก็แบบรีบกดสกิลหนึ่งอะไรเนี่ยมันไม่ต้องรีบขนาดนั้นกดสกิลหนึ่งสกิลหนึ่งสกิลสองกลับเงาแล้วก็ยังสกิลหนึ่งสกิลหนึ่งเก็บ stack ได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นมากๆผมก็แนะนำว่าออกมาเถอะครับไม่แพงสามร้อยบาทเองนะครับออกมาแล้วค่อยขึ้นเป็นในส่วนของเฟเรทูธนะครับในการเร่ง damage แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้าอยากจะเจาะเกาะศัตรูที่เป็นแท้งหนาๆเนี่ยก็อาจจะออกเป็นมุรามาสะก็ได้นะครับก็จะเจาะโป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะนะครับก็จะมีลด cooldown โอเคด้วยหรือว่าครับ อยากที่จะคิดว่าศัตรูเกาะไม่ได้หนาอะไรก็ขึ้นเป็น Diminish ก็ได้ไอ Magic Ring เนี่ยก็จะหายไปก็จะขึ้นมาเป็น Diminish แทนนะครับก็จะมีลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์พอดีแต่กลับกันครับถ้าไปถึง late game แล้วนะทุกคนเราอาจจะต้องเปลี่ยนรองเท้าเป็นกัน ซี ซี แต่ก่อนที่จะเปลี่ยนอ่ะตอนนี้เรามีลด cooldown แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับถ้าเปลี่ยนจริงๆเนี่ยก็แนะนำเหมือนเดิมขึ้น Magic Ring ง่ายๆมาก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนรองเท้าจะได้มีลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์จะได้เล่นง่ายนะครับก็เนี่ยค่อยเปลี่ยนเป็นตรงนี้ก็ได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะออกอะไรก็ได้เช่นเราอยากจะเจาะศัตรูบางๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าศัตรูไม่แข็งเลยก็อาจจะออกเป็น Broken Spear ก็ได้หรือว่าศัตรูแม่งแข็งจัดเลยแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นรองเท้ากันซีซีแล้วด้วยก็เป็นมุรามาสะก็จะมีลด cooldown สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วค่อยออกในส่วนของ Broken Spear อีกชิ้นก็ได้นะครับ เกมนี้หรือว่าการเล่น Murad เนี่ยที่ผมไม่แนะนำให้ออกไอในส่วนของโอมิอาร์มนะครับเพราะว่าโอมิอาร์มหลังจากใช้ skill ไปเนี่ยการโจมตีของเราจะแรงขึ้นมากๆเลย แต่บางครั้งที่เราเล่นเนี่ยเราแค่เก็บ stack ลมอะครับพุ่ง skill หนึ่งพุ่ง skill หนึ่งกับเงาพุ่ง skill หนึ่งพุ่ง skill หนึ่งสับด้วย ulti จุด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 ไม่ได้ตีปกติ เพราะงั้นในเกมที่คิดว่าไม่ได้ตีปกติหรือศัตรูเก่งเกินไปจนเข้าถึงตัวไม่ได้ออกโอมิอาร์มมาไม่คุ้มเพราะไม่ได้ตีปกตินะครับประมาณนี้แล้วก็โอมิอาร์มเนี่ยให้ damage แค่ เจ็ดสิบ นะครับ Diminish ให้ damage หนึ่งร้อย แล้วลด cooldown เหมือนกันนะครับ Diminish ให้พลังชีวิตด้วย ที่สำคัญเวลากดดาบเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราอึดขึ้นด้วย หรือว่าต่อให้ไม่กดใช้ skill ulti ไปโดนศัตรูก็ slow ศัตรูด้วย ในหลักการรวมๆเนี่ยถือว่ามันช่วยเหลือทีมได้ดีกว่าโอมิอาร์มนะผมก็เลยจะเน้นหลักเป็นในส่วนของ Diminish มากกว่าโอมิอาร์มนะครับใน patch นี้นะประมาณนี้นะครับในส่วนของเซตไอเทม อย่างที่บอกไปสลับปรับเปลี่ยนได้ตามใจของเราเลยนะครับรูนไอเทมพลังแฝงประมาณนี้ Challenger Skill ก็เป็น Flicker หรือบางคนเอาฟาร์มป่าก็มาเป็น Punish ก็ได้นะครับประมาณนี้ อธิบายยาวอยู่นะครับ แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าก็ควรจะอธิบายไม่งั้นแบบบางคนแม่งออกแต่รองเท้าลด cooldown แล้วแบบโดนกระทืบตายง่ายๆในตอน late game อะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามให้กันหน่อยนะครับใกล้ เก้าแสน sub แล้วกดติดตามให้กันด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ